ชนะก็โดนด่าแพ้ก็โดนแขะตกลงอยากให้เขาทำยังไง นาบิล อานานเพิ่งน็อกนิโค คาริโล แต่แทนที่จะได้รับคำชม แต่เขากลับเจอคอมเมนต์ว่า ชนะเพราะตัวสูง และแบบนี้มันยุติธรรมกับเขาไหม เกิดมาสูงมันผิดเหรอ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ นาบิล อานานกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการมวยไทย หลังจากเอาชนะนิโค คาริโลด้วยการน็อกสุดเดือด แต่แทนที่จะได้รับคำชื่นชมเต็มที่ เขากลับต้องเผชิญกับความเสี่ยงวิจารณ์ จากแฟนมวยบางส่วนที่มองว่าเอาชนะเพราะความสูง ก่อนชก หลายคนอาจมั่นใจว่านิโคเอาชนะนาบิลได้ เพราะแข็งแกร่งกว่าประสบการณ์สูงกว่า และมวยคนละชั้นกัน แต่เมื่อผลออกมาตรงกันข้าม นาบิลกลับถูกลดคุณค่าชัยชนะลง ด้วยคอมเมนต์ที่ว่า ถ้าตัวเท่ากันไม่รอดหรอก บางคนก็ว่าได้เปรียบขนาดนั้น ไม่ชนะก็บ้าแล้ว บางเสียงก็บอกตัวใหญ่ขนาดนั้นแพ้ก็ให้มันรู้ไป จริงๆก็หาคู่ชกที่เท่ากันมาสู้สิ มวยไทยวัดกันที่น้ำหนักไม่ใช่ส่วนสูง แต่กีฬามวยไทยการจับคู่ชก ใช้เกณฑ์น้ำหนักตัวเป็นหลัก ไม่ใช่ส่วนสูงหรือลักษณะร่างกาย ดังนั้นตราบใดที่นักมวยทำน้ำหนักให้ตรงตามพิกัดที่กำหนด เขาก็มีสิทธิ์ขึ้นชกอย่างถูกต้องตามกฎกติกา หากมองย้อนกลับไปยอดมวยระดับโลกหลายคนก็มีข้อได้เปรียบด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นแขนขายาว มัดหนัก หรือร่างกายหนาแน่น แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาโกง มันคือจุดแข็งที่แต่ละคนต้องใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุด แพ้ก็โดนด่า ชนะก็โดนแขวะ นาบิลผิดอะไร ไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะ สุดท้ายก็พ้นคำวิจารณ์ แต่ต้องคิดดูให้ดี ถ้าเขาแพ้คนก็จะบอกว่าเห็นไหม ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่พอเขาชนะคนกลับบอกว่าได้เปรียบขนาดนั้น ชนะก็ไม่แปลก แบบนี้ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นาบิลก็ไม่มีวันได้รับการยอมรับจากบางคนอยู่ดี แล้วคุณล่ะ คิดว่ายุติธรรมไหม อย่าลืมว่าทุกคนมีจุดแข็งและจุดอ่อนต่างกัน นักมวยที่เก่งคือคนที่รู้จักใช้จุดแข็งให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นพลังหมัด แข้งหนัก เทคนิคดี หรือแม้แต่ความสูงทุกอย่างอยู่ในกติกาหมด ดังนั้นแทนที่จะลดค่าชัยชนะของใครบางคนเพราะรูปร่าง ลองมองที่ฝีมือและพัฒนาการของพวกเขาดูสิว่าสุดท้ายแล้ว นักสู้ที่แท้จริงต้องก้าวข้ามคำวิจารณ์และพิสูจน์ตัวเองบนเวทีไม่ใช่คอมเมนต์ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ